ฮัลโหล ออสติน ออสตินแฮ ฮัลโหล <laughs> ไปใส่ละ ออสติน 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 come here come here come ดา ออสตินแฮ ฮัลโหล ทางนี้ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ ไปไหนแล้วนะ ออสติน มานี่ ความผิด หิมะละลายใกล้จะหมดแล้ว ขึ้นได้ไหม จะขึ้นไหม จะขึ้นไหม ขึ้นตรงนี้ไหม ฮะ เข้าไหม จะเข้ามาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นตัวอีก มานี่ <laughs> โอ้ยเย็นแทน เย็นขาแทนเด้ เข้ามาสิ ขึ้นมา ขึ้นมาไหม จะเข้าประตูหรือจะเข้าหน้าต่าง หืให้เลือก พูดเป็นไหม หืกระโดดได้ไหม กระโดดได้ไหมยายอ้วน ขึ้นมา โอ้โอ้โอ้ยเก่ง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 โอ้ยสุดยอดมากเลยอะ ว้าว หิมะหน้าบ้านใกล้จะละลายหมดแล้ว อีกไม่นาน อีกไม่นาน อีกไม่นานเกินรอ นี่แหละตามซอก ตามซอกคิดว่าน่าจะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อย เนี่ยมันต้องอาศัยอยู่แถวๆแบบนี้แหละเนี่ย มันจะเป็นโพรงเนาะ มันจะเป็นโพรงอยู่ข้างล่างนี่แหละ มันต้องประมาณนี้แหละ ถ้าแดดดีๆ แบบนี้ทุกวันทุกวันนะ ไม่ต้องห่วงเลย ไม่กลัวแล้ว ไม่ไม่รอแล้วฝน ไม่รอแล้วน้องฝน ดีวันดีคืน